นอกจากกันดั้มกันพลาที่ผมสะสมและดองไว้เป็นร้อยๆกล่องแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสะสมด้วยนั่นก็คือเสื้อกันดั้มแล้ววันนี้ผมก็มีเสื้อกันดั้มลิขสิทธิ์แท้สุดพิเศษ เป็นการร่วมมือกันกับแบรนด์น้ำมันเครื่อง นี่เลยแบรนด์ ENEOS แบรนด์น้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น ใครที่เป็นสายสะสมแบบผมที่มีรถอยู่เนี่ยต้องไม่พลาดเลย เพราะตอนนี้แบรนด์ ENEOS เขามาร่วมมือกับกันดั้มมอบของขวัญพิเศษให้กับทุกคนที่รักรถและรักกันดั้มได้เอาไปทั้งสะสมแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนั่นก็คือเสื้อลายกันดั้มสุดเท่เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเพราะเขาตั้งใจออกแบบมาให้กับเจ้าของรถทุกคันที่ดูแลรถเป็นอย่างดีและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถ เป็นเจ้าของเนี่ยได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ซื้อน้ำมันเครื่อง ENEOS Top Racing รับทันทีเสื้อยืดกันดั้มลายลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มันโคตรเท่อะทุกคนได้ทั้งน้ำมันเครื่องแล้วก็เสื้อยืดลายกันดั้มสายสะสมคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถไปซื้อได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ที่ร้านอะไหล่รถยนต์ที่ร่วมรายการทั่วประเทศ และสยามออโต้แบ็กซ์ทุกสาขา อยากให้รีบหน่อยนะเพราะของแถมมีจำนวนจำกัด ใครที่อยากรู้จักแบรนด์และสินค้าของ ENEOS มากขึ้นเนี่ยสามารถไปกดไลค์แล้วก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ ENEOS Thailand และมาที่ร้านอะไหล่ที่ร่วมรายการได้เลย เพื่อเป็นเจ้าของคอลเลกชันสุด Exclusive นี้ และรับสติกเกอร์กันดั้มฟรีไปเลยห้ามพลาดนะทุกคน